หายซ่าทันที หลังทัพไทยล็อกเป้าพิกัดฐานทัพเขมรทันควัน เมื่อทหาร BHQ ท้าไฝว้ชี้ไปหาชายแดนไทยพร้อมท้าทายว่าจะบุกยึดภูมะเขือคืน แต่ก็ต้องโดนทัพไทยดับฝันไปซะก่อน โดยก็เรียกได้ว่าไม่มีท่าทีที่จะหยุดเลยนะครับสำหรับความห้าวของเขมรที่ออกมาท้าทายอวดเก่งทุกวันว่าพร้อมเสมอแค่รอคำสั่งเปิดเท่านั้นเอง แต่เนื่องจากในการสู้รบในครั้งที่ผ่านนั้น ฝ่ายเขมรได้มีการสูญเสียกำลังมหาศาลหลายพันนาย จึงทำให้เขมรต้องรีบเติมกำลังใหม่ แต่ก็ยังไม่พออยู่ดี จึงทำให้มาล่าสุดนะครับ ก็มีการรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ทางกระทรวงกลาโหมเขมรได้แถลงรณรงค์เกณฑ์ทหารเน้นย้ำว่าการเกณฑ์ทหารดังกล่าวจะดำเนินการบนพื้นฐานความสมัครใจ คำประกาศก่อประเด็นถกเถียงอย่างกว้างขวาง เกี่ยวกับเจตนาที่แท้จริงของการเกณฑ์ทหารครั้งนี้ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ความขัดแย้งตามแนวชายแดนกับไทยยังไม่คลี่คลาย โดยพลโทหญิงมาลี โสเจียตา โฆษกกระทรวงกลาโหมเขมร บอกว่าเป้าหมายของการรณรงค์เกณฑ์ทหาร คือเพื่อทดแทนทหารที่กำลังเกษียณอายุ หรือที่เกษียณอายุไปแล้ว ด้วยบุคลากรใหม่ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการคงไว้ซึ่งความเข้มแข็งของกองทัพของประเทศ และนอกจากนี้นะครับ ทางด้านเพจทหารอาร์มี่ มิลิเทอรี่ก็ได้เผยคลิปในเช้าวานนี้ เจ็ด กันยายน ชาวเน็ตเขมรลงคลิประบุว่ากองทัพเขมรได้เริ่มดำเนินการเกณฑ์ทหารทั่วประเทศอีกครั้ง อย่างไรก็ตามการเกณฑ์ทหารของเขมรในเช้าวันนี้นับเป็นครั้งที่สองของปีนี้ หลังจากครั้งแรกเมื่อต้นเดือนมิถุนายน โดยมีรายงานว่าในกระบวนการเกณฑ์ทหารครั้งนี้พบว่ามีผู้เข้ารับการคัดเลือกที่มีอายุตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปี นอกจากนี้ทางเพจยังได้เผยภาพว่านี่ชัดเลย ทหารเขมรใช้สวนยางพาราของชาวบ้านเขมรเป็นที่ตั้งฐานทางทหาร โดยมีชาวเน็ตเขมรแชร์ภาพอ้างว่าทหารเขมรมาสำรวจสวนยางพาราของชาวบ้านฝั่งเขมรคาดเตรียมตั้งฐานเพิ่ม ทหารเขมรลงรูปพร้อมแคปชั่น พวกโจรเสียมทั้งหลายแน่จริงก็เข้ามา ต่อมา เจ็ด กันยายน มีทหารเขมรในแนวหน้าเร่งขนกระสอบดินเพื่อสร้างบังเกอร์ใหม่ แปด กันยายน ทหารเขมรตักดินใส่กระสอบเพื่อนำไปเสริมบังเกอร์ใหม่ ทหารเขมรภายในบังเกอร์ใต้ดินใกล้แนวหน้าในแคปชั่นระบุว่าเคยเป็นที่พักของนายทหารชั้นผู้ใหญ่ระดับสูงของกองทัพในช่วงสู้รบกับเสียม ซึ่งอย่างไรก็ตามก็มีทหารหนุ่มหน่วย BHQ สายคอนเทนต์ตัวยงแห่งกองทัพเขมรโพสต์คลิปใหม่พาชมวิวฝั่งเขมรก่อนพระอาทิตย์จะตก โดยเจ้าตัวได้ปีนขึ้นมาบริเวณสันปันน้ำฝั่งไทยชอบถ่ายคลิปลงในโซเชียล โดยเคยอ้างว่าเสียมไม่มีวันรู้ตำแหน่ง แต่วันนี้ขอบคุณมากที่สุดที่มุงพาดออกจากฐาน แล้วถ่ายคลิปบรรยายบรรยากาศทางภูมิศาสตร์ และต่อมานะครับ ทางเพจก็แฉยับว่า จำไว้ เสียมไม่ใช่เพื่อนเล่น อย่ามาท้าทาย พร้อมเปิดพิกัด ชอวอน ทหาร BHQ ของเขมรสายคอนเทนต์ประจำฐานแนวรบใกล้ปราสาทพระวิหารมักจะชอบถ่ายคลิปทำคอนเทนต์นำอาหาร อุปกรณ์หน้ากากถุงมือ วิทยุสื่อสารไปมอบให้กับพวกทหารอีแตะในแนวหน้าตามฐานต่างๆ เดิมทีมันก็เป็นทหารอีแตะ แต่ทำผลงานเข้าตาเลยถูกอัปเกรดเลื่อนไปเป็น BHQ ระดับล่าง พอเป็น BHQ เท่านั้นแหละโม้น้ำลายฟูมปากเลย ในเฟซไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ในเทเลแกรมนี่คือสุดๆ ปลายเดือนที่แล้วพูดว่าพวกเสียมจะไม่มีวันรู้พิกัด เพราะตัวมันคือที่สุดของความลับ จนกระทั่งมันพลาดออกจากฐานไปถ่ายบรรยายบรรยากาศสถานที่ต่างๆทางภูมิศาสตร์ เท่ากับเปิดเผยตำแหน่งที่ตั้งของตัวเองโดยไม่รู้ตัว และที่พีคสุดคือบอกเบอร์โทรและตำแหน่งฐานตัวเองบนคำแนะนำเฟซพร้อมด้วยเครื่องหมายยืนยันตัวตน และบ่งบอกว่าตัวเองเข้าสู่แวดวงครีเอเตอร์อย่างเต็มตัว ซึ่งเพิ่งเปลี่ยนข้อมูลไม่กี่วันเอง ขอบพระคุณอย่างยิ่งที่บอกพิกัดให้กับเสียมเพื่อนๆที่ฐานทั้งเจ็ดคนคงภูมิใจน่าดู โดยมีพิกัดแรกคือทางขึ้นปราสาทพระวิหาร บริเวณพื้นที่ปัจจุบันเป็นป่ารก ปกคลุมสเล็กและถนน พิกัดที่สองคือน้ำตกริมถนนคอนกรีตทางขึ้นปราสาทพระวิหารมีเฉพาะหน้าฝน พิกัดสามโค้งถนนคอนกรีตด้านบน ทางขึ้นปราสาทพระวิหาร พิกัดสี่โค้งถนนลูกรังก่อนถึงสะพานกอนกรีดขนาดเล็ก ห่างจากปราสาทพระวิหารราว สิบสี่ กิโลเมตร หากใช้เส้นทางหลักถนนหมายเลข หกสิบสอง แต่หากใช้ทางลัดเล็กๆ ลัดเลาะลงไปทางซ้ายของปราสาทพระวิหารที่เขมรสร้างทางลัดไว้จะมีระยะทางราว เจ็ด กิโลเมตร พิกัด ห้า ฐาน บี เอช คิว และทหารอีแตะอยู่ทางขึ้นปราสาทพระวิหารอยู่ใกล้ๆไทย โดยก็เรียกได้ว่าแฉแหลกหมดเปลือกแบบไม่เกรงใจกันเลย ทำเอาทหารบาร์บีคิวรีบปิดเฟซบุ๊กนี้ทันควัน อย่างไรก็ตามนะครับ ต่อกับการออกมาเปิดเผยพิกัดฐานทัพเขมรครั้งนี้ที่อยู่ใกล้เขาพระวิหารที่นี่ ก็สอดคล้องกับการรายงานในก่อนหน้านี้ว่าพบทหาร บี เอช คิว เคลื่อนกำลังไปที่เขาพระวิหารจำนวนมาก และส่อแววว่าเตรียมบุกไปยึดภูมะเขือ หลังพบแม่ทัพใหญ่ บี เอช คิว ลงพื้นที่ด้วยตัวเอง โดยก็อ้างอิงจากทางด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมได้เคยเผยว่าได้รับรายงานว่าบริเวณพื้นที่เขาพระวิหารมีการเพิ่มกำลังทหารของฝ่ายเขมรจึงสั่งการให้ทหารไทยเตรียมพร้อมโดยปฏิบัติการควบคู่กันทั้งการเจรจาและการใช้กำลังทางทหาร เพราะจะไม่ยอมให้มีปฏิบัติการทางทหารในบริเวณพื้นที่ของอธิปไตยไทยเด็ดขาด ซึ่งหากมีการยิงเข้ามาก็สามารถตอบโต้ได้ทันที โดยหากมีการล่วงล้ำเข้ามาก็ต้องยิงตามอำนาจหน้าที่และกฎการใช้กำลังของกระทรวงกลาโหมได้ให้อำนาจกับผู้บัญชาการเหล่าทัพและแม่ทัพภาคไว้แล้วไม่ใช่ว่าบอกให้หยุดยิงแล้วว่าจะไม่ยิงเลย และนอกจากนี้เอง ทางด้านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองก็เคยตอบคำถาม ต่อกรณีที่มีกระแสว่าผู้บังคับบัญชาเขมรได้ปรากฏตัวบริเวณเขาพระวิหารว่าเป็นสัญญาณการจะเข้าชิงพื้นที่ภูมะเขือคืนหรือไม่ โดยแม่ทัพภาคที่สองกล่าวว่าเป็นเรื่องปกติของทางการทหาร แต่เราก็ไม่ประมาท และก็ขอยืนยันว่าภูมะเขือเป็นพื้นที่ที่เราครอบครองอยู่ในอธิปไตยของแผ่นดินไทย ยึดแล้วยึดเลยโดยในวันที่ สอง กันยายน หกสิบแปด พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองก็กล่าวถึงกรณีพลเอกหิงบุญเหียงรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการทหารอารักขา บี เอช คิว ของเขมรได้เข้าพื้นที่ภูมะเขือ โดยเป็นการสอนในว่าจะยึดพื้นที่ภูมะเขือคืนหรือไม่ ว่าเป็นเรื่องปกติ เราก็ติดตามความเคลื่อนไหวของเขาอยู่ เขาก็ติดตามความเคลื่อนไหวของเราเช่นกัน ซึ่งเราปฏิบัติตามเงื่อนไขการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมา ส่วนทางเขมรก็อาจจะเป็นการมาเยี่ยมเยียนกำลังพลในพื้นที่ตามปกติ หรือเป็นการเพิ่มเติมกำลังพลในส่วนที่ยังไม่เรียบร้อย และมองว่าเป็นการบริหารจัดการของทหารเขมร และเมื่อถามย้ำว่ามีสัญญาณบ่งชี้หรือไม่ว่าจะเป็นการยึดพื้นที่ภูมะเขือคืน ทางแม่ทัพภาคที่สองก็กล่าวว่าก็เป็นเรื่องปกติ ทางการทหารเขาก็มีสิทธิ์คิด แต่เราก็ไม่ได้ประมาท ซึ่งเรายืนยันว่าภูมะเขือเป็นพื้นที่ที่เราครอบครองอยู่ อยู่ในพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทย ส่วนการที่นำกองกำลัง BHQ ซึ่งก็ไม่ชินกับพื้นที่มาลักษณะนี้ มองว่าเป็นการวางยุทธศาสตร์ หรือเป็นการส่งสัญญาณว่ามีปัญหากับทหารในพื้นที่หรือไม่ ด้านแม่ทัพภาคที่สองกล่าวว่าคงเป็นเพราะเขาเชื่อมั่นในกำลังส่วนนี้ และไว้วางใจเพราะหน่วยนี้คงจะมีการฝึกมาพอสมควร และเป็นกำลังที่อยู่ในการควบคุมของผู้นำเขมรโดยตรง แต่เราก็ไม่ประมาท เพราะเป็นเรื่องปกติที่เขาสามารถหมุนเวียนกำลังมาเสริม สุดท้ายเมื่อถามว่าดูเหมือนทางการเขมรให้ความสำคัญกับกำลังพลส่วนนี้ในปฏิบัติการต่างๆ รวมถึงการวางทุ่นบึ้ม แม่ทัพภาคที่สองยืนยันว่าแน่นอน เขาก็ต้องใช้กำลังทหารที่ดีที่สุด แต่เราก็ไม่ประมาทแน่นอน ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama